วันแม่ที่ใกล้จะถึงปีนี้ฝ้ายก็พาแม่ตะลอนเที่ยวก่อนเลยค่ะแต่งชุดกันจัดเต็มขนาดนี้ใช่แล้วฝ้ายพาแม่มาที่ตลาดโอ๊ะป่อยสวนผึ้งที่นี่ก็จะเป็นตลาดแนววิถีชีวิตชาวบ้านแต่ละร้านตกแต่งได้น่ารักมากค่ะฝ้ายกับแม่ก็ขอเปิดด้วยร้านผัดไทยก่อนเลยละกันต้องยอมรับค่ะว่ากรุ๊ปเราไม่ค่อยหิวแต่ซื้อผัดไทยไปทั้งหมดสี่จานแม่เดินหายไปแล้วก็ได้ยำวุ้นเส้นมาเพิ่มอีกหนึ่งไม่หิวจริงหรือแค่จอจี้ขนมหวานถาดนี้คือฝีมือผ้าแพรจ้ะและแค่แม่บอกว่าอยากกินข้าวมันไก่ฝ้ายก็พุ่งตัวมาซื้อทันทีและที่เด็ดอีกอย่างหนึ่งของที่นี่ก็คือขนมจีนน้ำยาหยวกกล้วยฝ้ายเดินกลับมาถึงโต๊ะก็ทำให้รู้ว่าขาดส้มตำไม่ได้ต้องเดินไปซื้อ
ค่ะ ใช่ อืม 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 ขนม พอ ค่ะ
เห็นแม่กินได้ฝ้ายก็ดีใจค่ะเพราะทริปนี้ทำเพื่อแม่จริงๆแต่เดี๋ยวก่อนนะแม่เริ่มกินยังอ่ะจะหมดแล้วนะ
อือ อืม
แล้วฝ้ายก็เตรียมพวงมาลัยมาไหว้แม่ด้วยค่ะทุกคนเพราะนางบอกว่าอยากได้รูปสวยๆเก็บไว้ดูแม่น้ำตาไหลออกมาพอฝ้ายกระซิบว่าแม่แม่ยืมตังสามพันจากนั้นก็พาแม่มากินกาแฟต่อที่คาเฟ่บรรยากาศร่มรื่นนั่งกันชิวๆเลยค่ะไอเราก็อิ่มแล้วซะด้วยขนมปังสักก้อนหนึ่งละกันจากนั้นไม่ธรรมดาจ้ะแม่ขอเช็ครูปแต่งรูปให้สหน้าตึงหน้าฉ่ำขนาดนี้แบบนี้สมบัติจะไปตกอยู่ที่ใครได้ปิดท้ายทริปนี้ด้วยก๋วยเตี๋ยวน้ำตกก่อนกลับแม่แม่ต้องจุกเท่านั้นนี่คือสโลแกนบ้านเรา
แม่ บัน และ วัน